แล้วเจ้าของน้ำอันนั้นเดินมา แล้วก็แบบนั่งอยู่โต๊ะแล้วแบบ น้ำไปไหนวะน้ำไปไหนวะ มีใครรู้ไหมแล้วพีมนั่งข้างเปิดพีมแบบ
พี่
นิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้
เดี๋ยวพี่สั่งขอโทษ วันนั้นที่สั่งข้าวมาแล้วแบบมีน้ำอัดลมตั้งอยู่ขวดหนึ่งแล้วตอนนั้นซ้อมเต้นเสร็จพิมก็เลยกินพี่สั่งเดินมา
อ๋อ
น้ำหายไปไหนวะ
นั่นไม่รู้ด้วยนั่นไม่รู้แล้วสั่งถามเอ้าเพิ่งรู้วันนี้
อันนั้นพี่
เรียบร้อย
ขอโทษมันอยู่ในถังขยะที่สาม
ที่สองที่สองที่สอง
ถังขยะที่สองตรงกลางเลย
มาเราเริ่มรู้แล้ว
โอเค
รู้อะไร
ขอโทษกันไปเรียบร้อยแล้วผมขอบคุณสำหรับรางวัลอะไรนะสตรอเบอรี่ติดฟัน แล้ว
โทษเคยเห็นคลิปกันไปบ้างยังครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาทำให้ดูกันว่าเป็นแบบไหนนะ ก็ใครถ่ายคลิปก็แฮชแท็กเจขอโทษพี่ต่อด้วยนะฮะ ป่ะเดี๋ยวพี่จะเป็นพิธีกรให้ในเมื่อพี่ต่อไม่อยู่วันนี้นะครับ
ไหนลอง
เอ้ยเอาละ อะไรนะครับ พี่ก็รักหนูเหมือนกันค่ะ ครับและนี่คือรายการ789 Survival รายการที่จะค้นหา ศิลปินฝึกหัดจำนวน 24 คนครับ และใน mission นี้ จากที่ week ที่แล้วได้มีคนเข้า red zone ไป
red zone ด้วย
ไม่เหมือนกันสักวันเลยนะ
ในอาทิตย์นี้ อาจจะว่า mission นี้อาจจะเป็น mission สุดท้ายในรายการ789 Survival ครับ และใน mission นี้ คือ The Time Capsule ครับ เราจะรวบรวมโชว์ที่ดีที่สุดมาไว้ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมต้องส่งน้องๆบางคนเพื่อไปเตรียมตัวโชว์ต่อไปนะครับ และคนที่ผมจะเรียก ก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวครับ
โอ้ยแค่หนึ่งแล้วสอง อยู่โรงเรียนเหรอ
คนแรก เฟรม
โอ้
อาเล็กซ์ ปัตโต้
ไม่นะ ไม่นะ
มิน จีซัง ยูวาตานาเบ้
ไม่น่าเลย
Next ไทย ชีส
เอาไปหมดเลย แผงนี้ไปหมดเลยอ่ะแผงนี้ไปหมดเลยเอาแผงนี้ไปหมดเลยเมื่อกี้จับมือกันอยู่เลย
และคนสุดท้ายครับ เอครับ
ก็โอเค 2 วันที่ผ่านมานี่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้ผมนะ แต่ว่า วันนี้เขาสอนผมด้วย คือเขาเป็นเหมือนเป็นประธานบริษัทคนหนึ่งจะบอกว่า เวลาเขาเลิกเรียนหรือว่าเวลาเขาแบบว่ากลับจากมหาลัยอะไรเงี้ย เขาก็ จะมีความถือกระเป๋าแล้วเดินแบบ เฮ้ยเปอร์สวัสดีเปอร์ เหมือนมากซึ่งคนนั้นก็คือใครครับทุกคนใครครับ ยังครับยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกครับ เชิญพี่รันครับพี่รันมาครับพี่รัน ขอเสียงพี่รันหน่อยครับ
เน็กไทมหาลัยไม่เคยถอดนะคนนี้
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแป๊บนึงปกเสื้อ
เฮ้ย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 
ครับท่าน
เอาละเอาละ สวัสดีครับ ประธานบริษัท Sunray Music ครับ
เออ
สาธุ
เฮ้ยไม่เกี่ยวนะไม่ถามไม่ถาม
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ครับผมโอเคฮะเราไปมอบรางวัลกันต่อดีกว่านะครับ รางวัลต่อไปขอมอบให้กับคนที่ ชื่อจริงใช้ alphabet น้อยที่สุดใน 789 ปกติพวกเราจะมีแฮชแท็กของตัวเองกันใช่ไหมฮะแต่ว่าเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แปลว่าอะไร
ปกติพวกเราจะมีแฮชแท็กของตัวเองก็จะมี stage name ก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อจริงชื่อจริงก็จะไม่ได้เป็น cap size แต่ว่าชื่อ stage name ก็จะเป็นแบบfull cap ผมพูดอะไรนะ
พี่รันครับพี่รัน
เป็นแถวแปลนะ
ก็ มีคนนึงครับที่เขาใช้แค่หนึ่ง alphabet เองอ่ะ
คืออะไรครับ
alphabet อะไรครับ
เรื่องไก่ขอไข่ขอเจ็ดไว้
พี่อะไรพี่อะไร
เอาจริงๆนะ
อักษร
ตัวอักษรใช่ไหม
เอ็มใหญ่
ตัวอักษร
ตัวอักษรตัวอักษร
alphabet คืออะไรหันไปถามพี่มาร์คเมื่อกี้
ไม่แล้วคืองี้ เราก็ไม่รู้ว่า alphabet ภาษาไทยคืออะไร ก็ thank you ครับพิม โอเค เขาใช้แค่ alphabet เดียวเองใช้คุ้มมาก ใครฮะ คนนั้นคือ hashtag จำที่
โอ้ ครับผมขอจับมือหน่อยครับประธานจับมือหน่อย เกลียดมาก
ถ่ายรูประวัง
ขอบคุณนะครับ ก็นะครับการชื่อสั้นก็ไม่ได้ดีเสมอไปบางทีผมจะกรอกเข้าเว็บไปดูอะไรอย่างงี้ปุ๊บดูคอนเสิร์ตดูอะไรโอ้โหมันไม่ให้ผมเข้าเลยครับมันบอกว่านี่ไม่ใช่ชื่อคน ใครอันนี้ใครนี่ ครับผมไปเราไปมอบรางวัลกันต่อดีกว่าก็รางวัลต่อไปเนี่ย จะมีพี่อยู่คนหนึ่งเวลาที่ เขาเป็นพี่โตใช่ไหมแต่เขาจะแบบอยากเป็นมักเน่จังเลยอ่ะ เขาบอกว่าเขาชอบเดินมาแล้วก็พี่ดูแบบพี่เป็นมักเน่ได้ไหมดูหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทุกคนคิดว่าใครทุกคนคิดว่าใคร ถ้าใครบอกพี่ปุงนะเมื่อกี้ ใครขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ ฟังไม่ออกครับทุกคนขอบคุณครับ แต่ว่าขอมอบรางวัลมักเน่ให้กับพี่จินครับ
พี่ลูกชี
อันไหนเรามีอะไรจะเถียงเรามีอะไรจะเถียง
จินจิ๋ว
คือ จริงๆแบบโตแล้วครับ ผมไม่ได้อยากเป็นมักเน่หรอกผมอยากเป็นพี่พี่ในเจ็ด เป็นโอป้าครับวันนี้เมื่อกี้พูดไปตอนแนะนำว่าวันนี้จะเป็นโอป้าให้กับทุกคนครับ ก็มอบรางวัลให้ต่อดีกว่า ก็คนต่อไปนะครับ2 วันที่แล้วผมพูดเหมือนกันว่าคนนี้เหมือนพระเอกมาก แต่ว่า วันนี้ขอเปลี่ยน ขอคิดอะไรใหม่ ๆ แล้วก็จะพูดว่าคนนี้เป็นคนที่ซึม ฮะ
อะไร
ใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเริ่ม
ใครช่วยด้วย โอเคครับ คนนี้เป็นคนที่ซุ่มซ่ามที่สุดในบ้าน
ตอนแรกมาซึมอะไร
กว่าจะคงงงตั้งนานแล้ว
ซึมเลยครับ ถ้าเล่าให้ฟังอ่ะ คนนี้อ่ะครับแบบ ในวอล์กทีมอ่ะ เคยชนไฟที่อยู่ข้างบนที่ห้องครับ แล้วก็ ตอนนั้นอ่ะ ตอนที่อยู่กลุ่มเอสอ่ะ ตอนนั้นผมจะไปซ้อมเต้นแล้วก็เห็นพี่อัพบ่นว่า โอ๊ยเจ็บขาเจ็บขาเอ้ยเฉลยไปแล้ว นั่นแหละ แต่ก็ใช่ครับ ออกมาเลยครับพี่
คือผมต้องแก้ข่าวบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนซุ่มซ่าม
เดี๋ยวล้มจริงขึ้นมา
ให้ร้อยเลย
นี่คืออะไรครับพี่ฮาร์ทหล่อลื่นไหมครับเนี่ย
เอ้ย จริงๆ คนเราไม่ได้ซุ่มซ่ามหรอกครับเขาเรียกว่าแบบ มีคนเรามีข้อผิดพลาดกันได้
เทศ
นิเทศจุฬานิเทศจุฬา
ก็ คือต้องบอกก่อนว่าผมขุนแล้วก็ฮาร์ทอ่ะขึ้นรถตู้คันเดียวกันไปเรียนทุกวันครับ ครับ แล้วก็ผมอะชอบเรียนเสร็จก่อน แล้วก็จะโทรไปหาฮาร์ทว่า ฮาร์ทฮาร์ทอยู่ไหนอ่ะไปหาได้ไหม
เออ
ได้ครับ
แล้วแบบก่อนวันไปเรียนอ่ะ มีแบบทักโทรมาถามฮาร์ทบ่อยว่าฮาร์ท พรุ่งนี้มีเรียนไหมเรียนเสร็จกี่โมงเรียนห้องไหน ไปเรียนด้วยได้ไหม
ก็ติดเพื่อนนะครับ เราก็ โอเคงั้นผมมอบรางวัลให้คนต่อไปดีกว่า คือคนเนี้ยผมให้ รางวัลเขามา2 วันแล้ว แต่ว่าอยากให้อีกเพราะว่าคิดถึงครับอยากได้ยินเสียง ก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับน้องเพชรครับ
เพชรวิน
ให้ผมใช่ไหมสวัสดีครับเพชรนะครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่มาและทุกๆคนนะครับ ที่คิดถึงผม ผมก็คิดถึงทุกๆคนเหมือนกันครับ ก็เขินมากเลย <laughs> ถึงผมจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย แต่ก็ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้นะครับ ว่าผมรักทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนสำหรับความรักและความคิดถึงที่ส่งมาครับ อยากจะให้ทุกคน enjoy the show แล้วก็มีความสุขไปกับโชว์โชว์นี้ และโชว์ต่อๆไปด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันนะ Love you.
ขอเสียงให้กับเพชรนะครับ
Miss you, bro.
ยังไง
ยังไง
ยังไง